ทุกคนวันนี้เราจะมา unboxing กล่องใหญ่มาก ใหญ่มากๆ แล้วก็หนักมากๆ ดูดิโห แล้วก็เรารอมาข้ามปีกันเลย เราสั่งซื้อตั้งแต่ประมาณพฤศจิหรือธันวาตอน 63 ซึ่งเราเพิ่งได้วันนี้ ก็คือมกรา64 คือนานมาก มาลองแกะเลยดีกว่า ทุกคนคือ กล่องใหญ่มาก คืออันเนี้ยแบบครึ่งหน้าแล้วอะคือครึ่งตัวแล้วอะตอนเนี้ย โอ้โหก็แล้วดู โอ้ โอ้เยอะมาก เย้ทุกคนในที่สุดแล้วก็แกะออกมา ซึ่งมันใหญ่มาก คืออันเนี้ยก็จะเป็นของแถมเว็บแต่ละอันเว้ยก็คือเหมือนว่าถ้าเราสั่งซื้อ Season Greeting อะแต่ละเว็บมันก็จะได้ของแถมมาไม่เหมือนกัน นี่อันนี้เราสั่งมาทั้งหมด 4 เว็บ อันนี้ก็จะมี Aladdin K-Town for You Eleven Street แล้วก็ วิตามา คืออันนี้เราสั่งมาทั้ง NCT Dream แล้วก็ NCT 127 Season Greeting อะก็เหมือนว่าเป็นเซตของปฏิทิน เดี๋ยวเราลองมาแกะกันก่อนแล้วค่อยมาแกะของแถมกัน เราจะมาแกะของ NCT Dream กันก่อน นี่ packaging ก็จะเป็นสีแบบออกม่วงๆน่ารักมาก ของข้างในเป็นยังไง มาดู เป็นคำว่าเป็นคำอย่างนี้ เป็นชื่อแต่ละคนเลย เปิดออกมาก็เจอมาร์คมินเลย น่ารักมาก Oh my gosh น่ารักเกินไปอะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเฟรมกรอบรูป เหมือนว่าให้เรามาใส่ นี่ อันนี้จะเป็น January อันนี้จะเป็น February นี่จะเป็น March ทุกคน น่ารักมาก โอ๊ย เจโน่ จีซองน้องจีซอง ทุกคนคือแบบ ถ้าใครเป็น shipper มาร์คมินนะควรแบบควรมากๆแก่การที่จะต้องซื้อมาร์คมินเยอะมาก ดูดิน่ารักขี่หลังด้วย อันนี้เป็นรูปรวม ดีมากทุกคนน้องดีม7คนดีมากๆกอด โอเค แล้วก็เหมือนว่าอันนี้มันเป็นเฟรมใช่ไหมเสร็จแล้วเหมือนว่าเราก็ใส่รูปเข้าไป ใส่รูปเข้าไปอย่างนี้ นี่แล้วเราก็ทำเป็น standee ได้ทุกคนเหมือนว่าข้างหลังเขามีเนี่ยให้เราพับได้แต่ไม่กล้าพับอะ <laughs> ต่อไป อันนี้เป็น ปาร์ตี้เกม มีเยอะมาก มันเหมือน photocard เลยอะ โอ้ ดีมากเลยนะ คือ party game อะมันเป็นเนื้อการ์ดแบบมันๆอะแบบ มันไม่ด้านๆอะทุกคนคือมันมันๆเนี่ยผิวมันจะเป็นแบบ บอกไม่ถูกอะคือมันมันๆอะแล้วก็ น่ารักมาก เฮ้ยดูเจโน่ดิเจโน่ ไฮชอนน่ารักอะหล่อมาก แจมิน น้องเลอ น้องเลอน้องจีส น่ารัก อันนี้เก็บก่อน เก็บก่อนมากเลย เพราะว่าคือมันได้แบบมันเหมือนว่าได้เมมละ2ใบนะ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นเหมือนว่า น่าจะเป็นเนื้อเพลงเหรอ ไม่แน่ใจ เนี่ย อันนี้มีรูปรวมด้วย นี่เป็นรูปรวม เห็นไหมอะมันเบลอ น้องจีดีแบบตัวกระจ้อนหนึ่งน้องเป็นอย่างเงี้ย โอ้วันนี้เราอยู่กับการ์ดเกมคงไม่จบแล้วแหละ ใบนี้น่ารักมากเลยอ่ะน่ารักใบนี้น่ารักมากเห็นไหมอะมันชัดไหมใบนี้น่ารักมาก อันนี้จะเป็นแบบรูปรวมแหละ ซึ่งน่ารักมากๆคือน้องดีหมาแกะออกมาจะมีแต่คำว่าน่ารัก so cute ไปหมดเลยเว้ยคือ ควรค่ามากแก่การซื้อจริงๆคือมันแบบสุดยอดใครไม่ซื้อคือพลาดมากอันนี้น่ารักสุดมากเลย ทุกคนคืออันเนี้ยเหมาะกับการที่ไปใส่หลังเคส iPhone มากเลยหรือแบบเคสใส่โทรศัพท์รุ่นไหนก็ได้อะเราก็แบบใส่ไว้หลังเคสอะเหมือนโพลารอยด์เลยอะ น่ารัก สุดทุกคนสุดมากมันน่ารักจริงๆดรีม7คน โอเคเก็บก่อน เก็บ แล้วก็อันนี้เป็นปฏิทิน ทุกคนดู นี่ NCT Dream เริ่มมาเดือนแรกก็จะเป็นแบบนี้ เราให้ดูข้างหลังกันดีกว่า นี่ January จะเป็นรูปพี่มาร์ค นี่ February วันเกิด เดือนเกิดน้องจีซอง นี่แล้วเขาก็เขียนไว้ด้วยนะ แบบวันเกิด member อะไรเงี้ย นี่น้องอินจุนของมามีดูดิเป็นหัวใจด้วย เจโน่รูปนี้เหมือนหมาซามอยอะที่แบบใส่หมวกอะเหมือนใส่หมวกปาร์ตี้วันเกิดอะ แจมินดีที่สุดดูดินานาลุงยิ่งนานา อ่ะอันนี้เดือน6แหละเป็นแฮชานแฮชานหล่อมาก พี่มาร์คของน้องๆ น่ารักชอบรูปนี้ที่สุดเลยอะรูปนี้น่ารักมาก อันนี้คือแฮมินซึ่งบอกว่าอย่าล้ำเส้นแล้วก็อันนี้คือโนมินอันนี้ก็คือโนเหลินงงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นดงเหลินครบ อุ้ย หล่อเนาะ น้องจีคือบรรลุนิติภาวะแล้วอะหล่อมากนี่หล่อทุกคนฉันน้องเลอน่ารักมากเลยอะพี่มาคือเท่มากเป็น10แล้ว อุ้ยน้องเลอรูปนี้น่ารักมากน่ารักแบบ โหทุกคนคือรูปนี้แบบโอ้โหน้องมี shipper มินโน shipper นินโม shipper คือ อยากจะทำหัวใจ โอเคหมดจบแล้ว มาดูชิ้นต่อไปอันนี้เป็นเหมือนจะเป็นโบชัวนะ นี่ ทุกคนมาร์คมิน shipper ควรค่าแก่การซื้อมากพูดตรงๆมันดีมากเดี๋ยวเราให้ดูทีละหน้า นี่รูปเนี้ยคือวันนั้นที่ Season Greeting PV ออกมา Twitter แตกเลย มาร์คมิน shipper คือแบบขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง ขึ้นเทรนด์ดูดิน่ารัก เด็กผู้ชายเบย น่ารักเนาะ สามคนคือแบบเขาจับสีให้มันแบบเข้ากันมากเลยอะเวลาใส่ชุดเนี้ย คือแบบเป็นคนที่ชอบโทนสีแบบเนี้ยแล้วคือสไตลิสต์คือใช้เลือกสีดีมาก อันนี้น่ารักมาก โอ๊ยทุกคนคืออันนี้แบบ เจโน่เหมือนซามอยที่สุดอะพี่มาร์คหล่อมากน้องอินจุนก็คือน้อง แฮชานก็คือที่สุดแห่งความหล่อ จีซอง น้องเลอคือน่ารักอะน่ารักอะป๊าป๊าน้องแดกัน นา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 ผมสีฟ้า โอเคมาชิ้นต่อไป อันนี้เหมือนจะเป็นสมุดโน้ตนะ เหมือนจะเป็นสมุดโน้ต หรือไดอารี่สักอย่างนี่แหละ คือมันเป็นเล่มแข็งๆอะ ถ้าใครแบบจดไดอารี่ก็ เพราะว่าข้างในมันก็จะมีรูปต่างๆ คือแบบ น่ารักเนาะ คือแบบใครมันจะไปกล้าใช้อะถามจริง ใครจะไปกล้าเขียน จบแล้ว เนี่ย มันเหมือนว่าเป็นทางไดอารี่ทาง planner มันเยอะมันมีทุกเดือนเลยอะครบ แล้วก็มันจะมีแบบอย่างเงี้ยวันเกิดอยู่ด้วย เนี่ย ก็จะเป็น วันเกิดของนาแจมิน35อ๋อ แล้วก็มันจะมีรูปข้างหลังอีก มีทางข้างหน้า แล้วก็ข้างหลังเอ้ยขั้นมี memo ด้วย ดีมาก คนที่จด planner ควรค่า แต่แบบนี่ไม่กล้าใช้อ่ะ คือ ไม่กล้าเขียนอ่ะ มันน่ารักเกินไป โอเค อันนี้เป็นสติกเกอร์ ก็ เหมือนว่าใช่มันจะมีสองแผ่นหน้าหลัง เป็นคนละท่ากัน ให้ดู detail น่ารักเนาะทำไมแบบแกะของน้องดีมออกมาแล้วมีแต่คำว่าน่ารักอะอันนี้จะเป็นโปสเตอร์ A4 พี่มาคนแรกอะพี่ขี่เปิดมาก็หล่อแล้ว ปิ๊บปิ๊บ นี่พี่มาร์ค น้องอินจุน เจโน่ แฮชาน แจมิน เชลเลอร์ จีซองคือเขาให้มาแบบเรียงตามลำดับอายุเลยอะ สุดยอดทุกคนคืออันเนี้ยคืออันนี้คือมาร์คมี shipper ควรจะมีอย่างยิ่งใส่กรอบเลยอะแก สุดยอดมากอันนี้คืออยากจะอัดกรอบแล้วแบบแปะข้างฝาบ้านอะ น่ารัก คือ A4 แบบจริงๆคือ A4 เหมาะอย่างยิ่งคือเอาจริงตั้งแต่เปิดคลิปมาคือพูดคำว่าเหมาะอย่างยิ่งไปประมาณล้านรอบแล้วอะ คือมันน่ารักอะ อันนี้ อะไร อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้คือโปสเตอร์ ใช่ มันคือโปสเตอร์น้องดีม ทุกคน ว้าวโอเคทุกคนเรามาดูชิ้นต่อไปเป็นของ nct 127 127ว้าว อันนี้ก็คือเป็นสายหล่ออะหล่อทุกคน หล่อมาก อันนี้เปิดมาก็จะเจอ เหมือนเป็นสมุดนะ หรือเปล่าเป็นเหมือนแบบรูปของทุกคนอะแล้วก็เป็นเหมือนโปรไฟล์ของทุกคน นี่ก็จะเป็นจอนนี่ แทยง โดยอง โดยอง จองอู แล้วก็มาร์ค โอเคแล้วมันก็จะมีอีกฝั่งเหมือนกัน เป็นพี่แทอิว ยูตะ แจยอน แฮชาน เราเจอกันอีกแล้ว แฮชานกับพี่มาร์ค โอเคเรามาดูโปรไฟล์แต่ละคน อันนี้เป็นโปรไฟล์ของจอห์นนี่ ก็คือ full size เป็น 280 มิล name จอห์นนี่ อันนี้จะเป็นของแทยง อุ้ยน่ารัก อันนี้ของโดยอง ของจองอู นี่ของมาร์ค มีขีดค่าด้วยเรียวมาก อันนี้ของพี่แทอิวหล่อเนาะ พี่แทอิวหล่อมาก อันนี้ยูตะ ยูตะ ยูตะ ใช่ว่าน้องดีหล่อมากมากพระเอกซีรีส์ของเรา อย่าลืมนะคะ ซีรีส์ของจายอนกำลังจะออกอากาศแล้ว อย่าลืมไปดูทุกคนที่ของแฮชาน โอเค หมดแล้ว อันนี้จะเป็นเหมือนกันเหมือนของน้องดีมเลย ก็คือข้างหลังจะเป็นเฟรม ลองแกะดู นี่ก็จะเป็นเฟรมเหมือนกันนะ ก็คือใส่รูปแบบเมื่อกี้เลย ลองมาดู อันนี้คือ ความเท้าเปล่า ทุกคนคือไม่ใส่รองเท้า แต่โอเคหล่อ เริ่มด้วยพี่แทอิวคนแรก ต่อด้วยจอห์นนี่สุดหล่อ แทยง น่ารักเนาะ ยูตา ยูตา แล้วก็มาคันด้วยรูปๆโอ้โหหล่อมากทุกคน หล่อสุดๆ แล้วก็ต่อด้วยโดยอง เมนเขาเอง เมนเขาเอง แจยอน ต่อกันด้วย จองอู ถึงพี่มาของเราแล้ว แล้วก็มักนี่ของ127แฮชาน สุดท้ายเป็นรูปรวมเหมือนกันนะความเท้าเปล่าเช่นเดิม โอเค แล้วก็ต่อด้วยปฏิทินเหมือนกัน เหมือนของน้องดีมเลย แต่ของน้องดีมจะเป็นแบบคิ้วๆ อันนี้จะเป็นแบบหล่อ handsome โอเค คิดดูแค่แบบหน้าปกก็หล่อแล้วอะเขาออกแบบแบบดีเนาะ คือคิดได้ยังไงอะในการทำแบบเนี้ย เอามาดูรูปข้างหลังกัน ดูดิ พี่ไทยว่ะใส่ที่คิ้วด้วยใส่จิ้มที่คิ้วอ่ะ เท่มาก แล้วก็โอ้โห สุดหล่อพี่ยูตะ อุ้ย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  ได้แหละ โอ้โหไตยอน แฮชานคือแบบแตกต่างจากเมื่อกี้มากเลยอะคือของน้องดีมจะเป็นแบบน่ารักไงของแฮชานคือหล่อเท่ เปลี่ยนคอนเซ็ปต์ จริงๆขออวยพี่แทอิวมากคืออันนี้พี่แทอิวหล่อมากๆเลยอะแบบหล่อหล่อที่สุดแล้วอะคือ จริงๆทุกคน อันนี้คือ number one สุดหล่อ โอเคแทยง โอ้ยพี่โนยองอะได้เป็นเดือนเกิดเขาด้วยคือสิงหา หล่อมาก จองอูจองอูแต่โอ้โหแล้วแบบหล่อ อันนี้คือเมื่อกี้คือเป็นแบบใสๆน่ารักอันนี้คือพี่มาร์กอะพี่มาร์กหล่อมากๆ คือเขาถ่ายดีอะเขาทำดีมากเลยอะของปฏิทินอะ หล่ออะ คือของน้องดีมเราก็จะพูดแต่คำว่าน่ารักใช่ไหมของ127เราก็จะพูดแต่คำว่าหล่ออะ ต่อไปเป็นโบชัวเหมือนกัน ชอบความโบชัวที่แบบเขาทำเป็นมันๆหมดเลยอะ คือเขาก็ถ่ายรูปเดี่ยวแบบเดียวนะแต่กลายเป็นว่ารูปรวมมันถ่ายอยู่แบบไม่กี่รูป ชอบความหล่อของแต่ละคน คือทุกคนแบบ หล่อ <laughs> คือหล่อกันมากๆอะ คุ้มค่าคุ้มค่าแก่การเสียเงิน แต่ตอนนี้มันไม่มีให้พีแล้วมั้งทุกคนคือเหมือนว่ามันจะจำกัดเวลาพีและนี่ก็สั่งจากร้านใน Twitter หลายร้านอยู่เหมือนกัน สั่งแบบจากหลายๆร้านเพราะบางร้านเขาก็ไม่ได้เปิดพีแบบทุกเว็บอะคือของแถมแต่ละเว็บมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคือทีนี้ก็บางร้านก็จะไม่ได้เปิดพีทุกเว็บเราก็เลยซื้อจากหลายๆร้าน จะให้พูดคำว่าหล่ออีกก็คือ ในการที่ unboxing season greeting 127 ก็คือพูดคำว่าหล่อไปประมาณ100รอบแล้วเหมือนกันคืออันนี้อะก็เหมือนกันเหมือนของน้องดีมเลยที่เป็น planner แล้วก็เป็นปฏิทินด้วยเป็นไดอารี่ด้วย โอเค แล้วก็มีรูปคั่นเหมือนกัน แบบมาแล้วแต่เดือนว่าเขาจะเอารูปอะไรมาคั่นอะ มันก็ไม่ได้มีทุกเดือนนะ แล้วก็มีหน้าสุดท้ายเหมือนเดิม อ่ะเราไปดู หน้าสุดท้าย อันนี้นะหน้าสุดท้ายก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน โอเคเสร็จแล้วก็จะเป็นสติกเกอร์เหมือนของน้องดีมเลย แล้วก็โอ๊ยหยิบไม่ขึ้น หยิบไม่ขึ้น เป็น A4 เหมือนกันทุกคน เป็นนั่น แทอิลโอ้โหจอนนี่หล่อมากสุดๆ คืออะจริงคือถ้าแบบมีกรอบอยู่ที่บ้านแบบทำกรอบเนี่ยอยากจะเอาทุกรูปทุกคนอะใส่กรอบแล้วก็แบบติดผนังอะคือสุดๆอะ คืออันเนี้ยอะเดี๋ยวเราจะใส่เมนของตัวเอง ก็คือเราจะเอา รูปโดยองใส่กรอบเพราะว่าเราเมนโดยอง นี่ คือใช่คือเราเมนโดยองแบบ คือตอนแรกอะคนที่ตกเราเข้าด้อมมาคือแจยอนแต่สุดท้ายอะไปดู Weekly Idol แล้วก็ โดยองน่ารักมากหลังจากนั้นก็คือแบบโดนโดยองตกมานานมาก คือไม่เปลี่ยนเมนอีกแล้ว คือชอบโดยองตั้งแต่แบบ Weekly Idol ตั้งนานอะนานมากๆอะคือเราอะเพิ่งเข้าด้อมมาประมาณปี62ได้ใช่ประมาณปี62นี่ คือที่เราเข้าด้อมมาตอนปี62เพราะว่าเหมือนตอนนั้นเป็นช่วงสอบเอนทรานซ์ แล้วก็ เหมือนหาอะไรดูอะสอบเอนทรานซ์แล้วก็เหมือนหาอะไรดู ก็เลยไปเจอ NCT อะตอนแรกอะรู้จักน้องดีมมาก่อน ก็เลยแล้วก็เลยไปดู127ก็สรุปว่าก็คืออุ้ยเคยเห็นเพื่อนพูดถึงแจยอน ก็เลยไปนั่งไล่ดูแล้วก็ไปดู Weekly Idol ก็กลายเป็นว่าเอ้าไปชอบโดยองใช่ แล้วก็เมนโดยองแต่62จนถึงตอนนี้เลย โอเค ต่อไปเรามาดูของแถมแต่ละเว็บกันดีกว่า เริ่มมาแรกก็คืออาลาดิน ก็คือการ์ดมันจะเป็นแบบโฮโลแกรม คือมันก็น่าจะมีรอยขนแมวอยู่นิดนึงนะ น่ารัก วิบวับวิบวับอะ ใช่ไหมแบบ เนี่ยวิบวับวิบวับทุกคน ของน้องดีมก็เหมือนกัน เว็บอลาดินเหมือนกันก็จะเป็นโฮโลแกรมวิบวับวิบวับวิบวับเหมือนกัน นี่ มาร์กน้องมาร์กก็ต้องมาคู่กับแตงโม ในที่มาร์กเล่น Among Us อะที่ตั้งชื่อว่า Tomato เพราะว่าเป็นสีแดง อันนี้คือในน้องดีมคือเราเมนจีซอง คือเพราะว่าตอนแรกอะไปคอนแล้วก็โดนตก โดนจีซองตก คนที่ไทยเนี่ยแหละ เป็นจากเว็บวิกดราม่าทุกคน โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่คิดว่าสีการ์ดมันเพี้ยนเพี้ยนไหม เหมือนว่าสีการ์ดมันเพี้ยนเพี้ยนอะ มันดูแบบออกติดแบบฟ้าฟ้าชมพูนิดนึง หรือว่าเป็นแค่127มาดูของน้องดรีมต่อ ใช่ มันติดแบบ ฟ้าฟ้าม่วงๆอะฟ้าฟ้าชมพูดีกว่า มันจะสีแบบ ไม่ได้ แบบเป็นสีธรรมชาติขนาดนั้น มันจะติดแบบ บอกไอเดีย มันติดแบบชมพูฟ้าฟ้านิดนึง ไปเว็บ Eleven Street นี่คือว่า ชอบการ์ดจากอาลาดินสุดแล้วอะมันเป็นโฮโลแกรม โอเค นี่ Eleven Street ค่ะ คือก็ชอบนะของ Eleven Street เขาแบบชอบรูปเนี้ยมากเลยอะแต่คือถ้าสมมติว่าคนที่ชอบแบบเป็นสายโฮโลแกรมเนี้ยก็คือจะชอบทางฝั่งอลาดินไปเลย แต่เนี่ยของยูตะคือมันจะเป็นแนวนอนอะคือเก๋ดีชอบอะดูของน้องดรีมต่อ คือนี่เห็นว่า Eleven Street อะคือตัดการ์ดดีมากไม่เหมือนของ SM2 อะ SM2 ก็คือทางที่ตอนที่เราซื้อมาคือการ์ดทั้งเบี้ยวทั้งแบบสีก็เพี้ยนการ์ดก็เบี้ยวเบี้ยวแบบตอนแรกนึกว่าสายตาเอียงก็เลยให้เพื่อนดูให้ก็คือกลายเป็นว่าเออมันเบี้ยวจริงๆอะคือทาง SM2 ก็คือตัดเบี้ยวมากๆเว็บสุดท้ายก็คือ K-Town for You ข้างหลังมันจะเป็นสีดำนะแบบอันอื่นอันนี้ก็คือก็จะเป็นสีน้ำเงินเพราะมันเป็นแบบโฮโลแกรมส่วนของ Eleven Street ก็จะเป็นสีขาว Detail ของการ์ดจาก K-Town for You อะคืออันอื่นมันจะเป็นการ์ดแบบมันๆอย่างเงี้ยแต่คือของ K-Town for You มันจะเป็นด้านๆคือมันจะไม่เป็นเงาๆสะท้อนเนี่ยมันจะเป็นด้านๆไปเลย คือก็เก๋ดีเพราะว่าอย่างนี้มันน่าจะเกิดคนที่ซีเรื่องตำหนิกับการ์ดอะคือมันก็น่าจะเกิดตำหนิหรือรอยขนแมวได้น้อยที่สุดในความเห็นนะส่วนที่ถ้าเกิดรอยขนแมวเยอะที่สุดเลยก็จะเป็นของเว็บอลาดินเพราะว่ามันเป็นโฮโลแกรมอะเนาะก็คือมันเกิดรอยได้ง่ายอยู่แล้วอะนี่ของน้องดรีมนี่จริงมันเป็นแบบเนื้อด้านๆอะคือชอบตรงนี้แบบคือมันคือแต่ละแบบของแถมแต่ละเว็บอะถ้าใครไม่ซีเรื่องรูปนะคือมันก็จะกลายเป็นรูปเดียวกันหมดเลยแค่มันแบบซูมเข้าซูมออกอะถ้าใครอยากเก็บแค่เว็บเดียวอะไรเงี้ยคือไม่ซีเรื่องแบบการเก็บการ์ดการเก็บของแถมแต่ละเว็บเนี้ยก็แนะนำว่าซื้อเว็บเดียวไปเลยหรือแบบซื้อที่รูปมันแตกต่างอะอย่างเช่นดูอันนี้ของน้องดรีมอันนี้อลาดินส่วนอันนี้เป็น Eleven Street เห็นปะรูปคือมันแค่ซูมเข้าซูมออกอะมันไม่มีอะไรต่างกันเลยอะแต่คือนี่เป็นสายเก็บการ์ดไงก็เลยซื้อมาเย้ทุกคน Unboxing with me EP 1 ก็จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่ EP 2 ค่ะ บ๊ายบาย